ครับมื้อนี้ก็พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะมื้อนี้ก็มาแกะบักทัน บักทันพอไว้แม่สีเนาะ บาดนี้เพิ่นก็ติเลาะบักทันแล้วผ้าคือมุงเนาะ เพิ่นก็เลิกออกแล้วก็เลย บักทันมันเหลือหลายเนาะ ก็เลยได้มาเก็บไปกินเนาะเพิ่นให้มาเก็บไปกิน ยังได้หลายอยู่ครับบักทันเพิ่นมาพี่มาพี่นะ
เฮ้ยเต็มเลยมึงนี่ คนนี้นี้พ่อ
มาเอาครูมาพี่
อันนี้เน่า
ครูมาครูมา
ว้าย
มาส้มบักทันนำกันครับ บ้านท่าสร้าง บ้านท่าสร้าง บ้านท่าสร้างน้องน้อย เอาเก็บใส่ ครับบักทัน บักทันหลายครับเนาะบักทันยังได้หลายอยู่ เก็บอยู่นี่เก็บบ่หมดครับหมดมือ
ว่ามึงลูกนี่
เก็บเอาเก็บเอา เดี๋ยวอีพ่อที่พาเมีย เก็บเอา พี่ยับมาพี่มายับมาพี่
เหี่ยวมันแก่แล้วบ่พ่อ
มายับมาเอาน้ำพ่อพี่
เหี่ยวมันแก่แล้วเหรอ
ครับมื้อนี้มาเก็บบักทันเนาะครับเนาะ เก็บบักทัน บักทันหลายครับแม่สีเพิ่นเลาะเนาะ มื้อนี้ก็ไปสัมภาษณ์ฤาษีแล้วครับเด้อมื้อนี้ไปสัมภาษณ์ฤาษีอยู่ วัดบ้านดงตาวเนาะเพิ่นวางศิลาฤกษ์ คือยกเสาทอฟ้านกยกเสาศาลาการประเรียนเนาะ ยกเสาศาลาการประเรียนแล้วก็ เลยสัมภาษณ์ฤาษี หาตัวเด็ดๆให้ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันงวดนี้เนาะ งวดนี้เพิ่นก็ให้592เนาะครับเนาะ592งวดที่เพิ่นให้เนาะ เฮาก็มาลุ้นนำกันลองเบิ่งเนาะงวดนี้เนาะ แอดกับ บอกเพื่อเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมมาลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน คือฤาษีเพิ่นถืกซุงวดเนาะครับ ฤาษีเพิ่นได้ซุงวดซุงวด มื้อนี้ก็ได้พอดีได้สัมภาษณ์เพิ่นเนาะเพิ่นก็ให้592กับ92เนาะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ให้ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน วันที่1มีนาเนาะ <coughs> ครับถ้าหากท่านผู้ชม ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ส่องสังวาลงานปั้นเนาะ เพื่อที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปแอดก็สิสรรหา เอาตัวเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชม มาลุ้นนำกันอีกคือเก่าหั่นละ ได้ตัวเด็ดๆได้จากหม่องหันหม่องนี้หม่องเพิ่นถือดูๆเนาะ ได้หม่องเพิ่นถือดูๆแล้วก็ เอามาสรรหาให้ท่านผู้ชม มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน ครับพอฤาษีเพิ่นถืก แทบสุงวดเนาะให้ว่าสุงวดโลด ฤาษีเพิ่นได้ ครับเบาไปน้ำเก็บบักท่านไปน้ำเนาะ บักท่านที่เพิ่นโละ คือมันยังหลายเนาะครับ เพิ่นว่าถือฝนแล้วเพิ่นก็ มา <coughs> เอามาพี่ทางนะเอาพี่
มาหันลูกบักใหญ่เลย
เดี๋ยวเดียวดอก เอาตั้งไว้เนี่ย <coughs> ครับเก็บไปเรื่อยเนาะมีแต่บักท่าน คือเพิ่นว่าถือฝนเนี่ยแหละเขาก็ อยากตีอยู่สั่นเพิ่นก็เลยเลาะ
เมื่อกี้เห็น
เพิ่นก็เลยเศร้า
นี่พ่อ
เพิ่นก็เลยเศร้าเก็บขายเนาะเพิ่นพ่อแล้วเพิ่นรวยแล้ว คือเพิ่นได้แค่สองงาน เพิ่นก็ได้เงินแสนแล้ว ถ้าแม่นปลูกอ้อยปลูกมันก็บ่ถึงบ่เห็นเงินแสนเนาะ อันนี้เพิ่นขายบักท่านเพิ่นก็ได้แล้วแสนกว่า คือ200,000คือ ได้ยินแต่ว่า 3-4 แสนอยู่เลยครับ แต่ว่า ก็ได้ยินแต่ว่าหลักแสนนี่ละเพิ่นว่าซั่น ก็ซ้ำนี่ก็คงดีเนาะหลักแสนก็ถือว่าได้แล้ว นะ
ปลาเต็มเลยมึงนี่
เพราะว่ารายได้ดีท่านครับ นี่ครับหอยย่างอยู่เนาะ เก็บกับหลานหน่อย หน้าที่เนาะ ซื้อหน้าที่ หลานหน่อยมาเก็บท่านน้ำมือดิ เอาคู่มา ครับ
พ่อนี่อยู่ไงอยู่นี่พ่อ
ได้ไปสองคู่ของใหญ่แล้วแต่ว่า ก็ยังได้หลายอยู่บักท่านเนาะ คันมันเก็บอีหลีก็ที่ได้ยักสองสามสอบปานครับคันมันเก็บอีหลีเนาะคันมันเก็บเอาหมดสุหน่วยเนาะ ห่างเอาคู่มาหน่อย บักท่านอยู่นี่ที่ได้คันมันยัดใส่สอบปานคงที่ได้ยักสองสามสอบปานอยู่ เพราะว่ามันยังหลายครับ
โหดเลยพ่อ
ขั้นตอนต่อไปเพิ่นก็สิได้ตัดเนาะบัดตัดต้นออก ให้เริ่มต้นขึ้นมาใหม่แล้วก็ เพิ่นก็สิคอยคั่วเอาใหม่เนาะบาดนี้ เพราะสุดนี้เพิ่นก็พอแล้ว ซ้ำนี่ละ ครับอย่าลืมนะครับเด้อตัวเด็ดๆแอดก็มาฝาก คือ9 592เนาะ592แอดเอามาฝากเนาะ แอดเอามาฝาก <coughs> ขอให้ท่านผู้ชมจงวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ แอดเอามาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง คือ592เนาะครับเนาะ592ครับเพิ่นโซกันเนาะ โซกันเรื่องปลูกท่านได้เงินดี ผู้มาศึกษานำก็มา คือขั้นตอนต่อไปก็สิได้ เพิ่นก็สิได้ตัดว่าซั่นเพิ่นว่า เลยพากันมาเก็บ แล้วพอแล้วก็นั่งโซกันเนาะครับเนาะ แต่แอดนี่ก็ยังสะอ่อนอยู่ยังหลายอยู่ก็เลยเก็บไปเรื่อยกับหลานหน่อย ท่านมีแตะหน่วยแสบครับท่านครับ แตะหน่วยหวาน ครับ อย่าลืมนะครับเด้อท่านผู้ชมถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ ส่องสังวานงานปั้นเนาะ ครับ ส่องสังวานงานปั้น เพื่อแอดก็สิได้สรรหาเอาตัวเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชม มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน แต่ละงวดเนาะ งวดนี้ก็ไปสัมภาษณ์ฤาษีเพิ่นก็ให้592เนาะ ฤาษีเพิ่นให้592ครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับเด้อแอดก็บอก เพื่อเป็นแนวทางเนาะ เพื่อไปลุ้นหวยรัฐบาลนำกันงวดนี้ละ งวดวันที่1มีนาเนาะ วันที่1มีนานี่ก็ อย่าลืมไปลุ้นนำกันนะครับเด้อ ลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน ครับ สุดท้ายนี่ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญพลานามัยแข็งแรงเด้อครับเด้อ ปราศจากโรคโควิดลำๆรวยๆ ถือเลขถือหวยรางวัลที่1งวดนี้ละงวดวัน ที่1มีนานี่เนาะ วันที่1มีนานี่ก็ขอให้ท่านผู้ชม ถือเลขถือหวย นำกัน ครับเก็บท่านก็ยังหลายครับท่าน เก็บคือบ่หมดดอกเมื่อนี่ก็ติเศร้าซื่อ เพราะว่ามันหลายเนาะเก็บไปพอได้กิน เพราะว่าพวกท่านเขาเจ้าโละแล้วก็ เพิ่นว่าฝนตกใส่เป็นดังกระด้างกระดาวแต่ว่าหมากยังดีเนาะครับ แอดก็มาหาเรียกเอาหน่วยดีมัน เอาไปกิน ครับของแม่สีพอไว้เนาะ แม่สีพอไว้นี่เพิ่นก็ แล่นเปียกกับคุมาอีกไป กระคุอันสมปูนอยู่หม่องกะละมัง
ครับ
เอามา2หน่วยเด้อ
ครับผม
ล่างแล้วก็ถือมาไป
ครับผม
กระคุสมปูนเฮาละล่างออกดี อยู่ในกระบะละล้อนั่นละ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคโควิดนะครับเด้อ สวัสดีครับ